นี่ครับ ท้องฟ้าจำลองสิรินธรครับ อยู่ชั้นบนของตึกศาลาพระเสด็จ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้น ซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลาผ่านไป
เอ่อก็คือกลุ่มดาวจักรราศีมันเป็นกลุ่มดาวที่โดนอาทิตย์บังในแต่ละช่วงเดือนของปีหนึ่งอะครับ
อื
ก็คืออย่างอย่างเช่นเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะจำลองเป็นดวงอาทิตย์แล้ว
ม อ๋อ ก็จะเห็นตรงนี้
แล้วแล้วที่พื้นก็จะมีเซ็นเซอร์ครับสามารถเหยียบได้
อ๋อเดี๋ยวโทษนะเออนี่ครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้มันมืด ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเหยียบปุ๊บ
ก็จะขึ้นฝั่งตรงข้ามครับก็คือเหมือนเหมือนกับถ้าเราไปอยู่เดือนนั้นแล้วก็มีดวง
แล้ว อ๋อ
ใช่ครับ
อาทิตย์อยู่ตรงกลางแล้วเราก็จะเห็น
อ๋อ
เอยเราก็จะไม่เห็นกลุ่มดาวอะไรซึ่งมันอยู่ข้างหลังดวงอาทิตย์นะครับ
อ๋อ
พี่ต้นทำอะไรอ่ะ
อันนี้ดาวอะไรฮะ
อ่ะลองลองลองให้ดูว่าเออถ้าทำหลายอันมันจะติดหลายอัน
อ๋อ ลองลองนอนดินอนดิ
จะดีเหรอครับโอ้
อ่าเออ
ตายละลมสะอาดนะครับวันนี้
นี่กี่ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
เราเราเราบอกสื่อสื่อสื่อวิทยุ
แล้วเอาเลย
อ่าโทษนะเดี๋ยวขอขอขอข้ามไปดูหน่อย
เอาแล้ว
อ่า โอ้โหเห็นจริงๆด้วยไหนอ่ะเดี๋ยวดิ เออเออเห็นอะไรด้วยจริงด้วยเออจริงๆด้วยเออแต่ขอข้ามกลับนะขอข้ามกลับ อ่ะไปที่ไหนต่อ
ต่อครับก็ตัวโซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับฤดูฤดูกาลเรามันการขึ้นได้อย่างไรครับใช่ครับ
ฤดูอ่าละ ฤดูกาลต่างๆที่ที่โลกอยู่ตำแหน่งไหนของดวงอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆตรงประเทศไทยมีกี่ฤดู
ใช่ครับ เออประเทศไทยก็
มีร้อนมากร้อนน้อย
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมสองฤดูเอง
เอ่อร้อนมากร้อนน้อยร้อนมาก
ไม่ดิไม่ดิประเทศไทยมีสามฤดูฤดูร้อนร้อนมากร้อน
ครับ อ่า
ชิบหาย <laughs> ทำไมถึงวันนี้อ๋อนี่คือการขึ้นโลกโลกรอบเดินทางโคจรรอบดวงอาทิตย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
การดูดาวอ๋อก็จะมี
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกเหมือนกันครับว่าเออ
ดีนะ
ทิศเหนือมันหายังไง
ดีที่เขียนไม่ผิด
มีหมีมีหมีใหญ่ครับหมีใหญ่
แล้ว มอม้ามีนะอันนั้นอันนั้นอันนั้นเอ็น
มีมีมอม้ามีครับมอม้ามี
อันนั้นเอ็นไม่มี
อันนี้ไอ้มอม้ามีอยู่ครับมอม้ามอม้าไม่หายครับใช่ครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้มอม้ามี เขาถ้าไม่มีเนี่ยคนจะมาดูเยอะมากเลย ใช่ไหม
มันจะกลายเป็นกิมมิคอีกแล้วนะ
เออคนจะบอกโอ้ยเฮ้ยโอ้ยใหญ่จริงว่ะ
อันไหนโอ้
โอ้
เอาแล้วคุณเก่า
เราจะมีดาวต่างๆว่าดาวดวงไหนเรียงกันตำแหน่งไหนบ้างใช่ไหม
ใช่ครับหมายถึงเป็นการหาดาวเหนือครับโดยเราสามารถลากได้ที่ตัวเราลาก
อ่า
เออฝั่ง
เอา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 
ใช่ครับมันเป็นการลากว่าหาดาวเหนือหายังไงครับ
อ๋อ คือเห็นหมีใหญ่ปุ๊บก็จะเห็นหมีเล็กแล้วก็ตำแหน่งลากประมาณกี่องศาเนี่ย
เอ่ออันนี้
ประมาณกี่องศาเพื่อจะหาดาวเหนือ
อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจครับแต่น่าจะประมาณสักยี่ สิบองศาโดยประมาณ
จริงๆจริงๆตอบก็ได้ว่าอ่าปกติเราเราไม่ได้วัดองศาเราวัดจากตัวหางครับว่ายกตัวอย่างกลุ่มดาวค้างคาวหรือกลุ่มดาวแคสซิโอเปียครับ
อ๋อ อ่า
คือเราจะลากจากปลายหัวปลายปีกค้างคาวครับลากลงมามันจะตัดกันครับแล้วเราลากขึ้นไปปุ๊บเราเจอเลยครับ
อ๋อเอาตรงจุดตัดนี้ขึ้นไปใช่ไหมอ๋อ
จุดจากจุดแค่จุดตัดเราลากปุ๊บเจอ
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ตอนนี้ไฟดับอยู่
โทษนะลากขึ้น
ลาก
<laughs> โอเคโอเค
เราไม่ค่อย
โอเคแผนที่ดวงดาว
ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ดาวครับแผนที่ดาวสามารถใช้จริงได้ครับเป็นเป็นขนาดใหญ่แบบจำลองครับ
อืม
ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับดาวฤกษ์ครับว่าดาวฤกษ์มีหลายเออประเภทยังไงบ้างเราจุดจบของแต่ละดาวจะเป็นยังไงครับ ใช่ครับ
ดวงอาทิตย์เราคือคือชุดไหนดวงอาทิตย์เรา
เป็นดาวฤกษ์ขนาดมวลน้อยครับ
แล้วยังน้อยเหรอดวงอาทิตย์เราอะ
หรือขนาด ใช่ครับใช่ครับ
เนอะอุ้ยขนาดน้อยยังโคตรแย่เลยอะ
ใช่ครับเพราะ
ถ้ามาเจออีกก็เสร็จเลยดิใช่ไหม
มากครับใช่ไม่เหลือครับ
เพราะดาวพุธศุกร์อาจจะละลายไปแล้วก็ได้ถูกไหมเพราะมันร้อนมาก
ไม่ไม่เหลือเลยครับ
อ๋อ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบจำลองว่ามีอะไรบ้าง
ข้างใน มีอะไรบ้าง
ใช่ครับแบบแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์โซนแผงรังสีโซนพักความร้อนแบบนี้ครับ
อื
ใช่
ม
แล้วก็เราก็จะพากันไปห้องที่อยู่ข้างหน้าก็คือห้องอ่าเรื่องกาแล็กซี่และเนบิวลาครับ
ครับกาแล็กซี่และเนบิวลาเลยครับห้องต่อไป เอ้าไม่มีเห็นมีอ๋อ
นี่ครับห้องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่าเราจะสังเกตเห็นว่าเออจะมีเขียน Messier Object อยู่นะครับก็คือห้องนี้จะเป็นมีนักวิทยาศาสตร์คนที่ชื่อว่าเมสซิเออร์ครับเป็นชาวฝรั่งเศสคือเขาอ่าได้ทำการอ่านำวัตถุที่สิ่งสวยงามบนท้องฟ้ามากมายครับมาตั้งชื่อตามเขาก็คือจะเราจะมีตัวย่อเป็น
อืม
M ครับอย่างตัวอย่าง บนบัญชีอันนึง
อ่า เอ็ม สามสิบเอ็ด
M สามสิบ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลย
นะครับ
ไปที่ สามสิบเอ็ดใช่ไหมซึบอ่าคือ
เอ็มสามสิบเอ็ดครับ อันนี้เป็น
อ่าขอโทษจ้ะ
แอนโดรเมดากาแล็กซี่ครับ
อ๋ออ๋อหมู่ดาวหมู่ดาวที่ชื่อเยอะนี่เป็นเป็นเพราะว่าคนรู้จักเลยแอนโดรเมดาเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเป็น
ใช่ไหม มันอยู่ในละครละครอยู่ในเพลงก็หลาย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 เพลงเหมือนกันเลยแอนโดรเมดาเนี่ย อ๋อเห็นว่า
นอก
ซึ่งมันอยู่ไกลจากโลกมาก
มาครับ
ล้านล้านล้านปีแสงก็ว่าไปหรือจะแสนปีหมื่นปีแสงก็ว่าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับน่าจะเยอะกว่านั้นเยอะเลย
อืม
ครับ
นี่เขาใช้ดาวใช้กล้องอะไรดูถึงจะเห็นหรือว่าแล้วแต่
อันนี้ส่วนส่วนใหญ่น่าจะแล้วแล้วแต่ฟิลเตอร์ครับว่าเราอยากจะเลือกอันไหน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วกล้องดูดาวเดียวกันเปลี่ยนฟิลเตอร์ก็คนละอย่างภาพคนละอย่างเลยเหรอ
ก็จะ ใช่ครับแล้วเขาสามารถเอาภาพมาเอ่อมารวมกัน process รวมกันได้ครับ
อ๋อ
ก็อย่างเช่นแบบอาจจะใช้คลื่น ยู วี หรืออินฟราเรดอะไรอย่างเงี้ยครับมารวมกันก็มันก็จะได้ภาพที่สีแตกต่างกันไปด้วย
อ๋อเอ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 อ
ใช่ครับก็จะมีหลายๆอย่างอย่างเช่น
สำหรับสำหรับคนที่ อยากจะรู้เรื่องดวงดาวผมว่ามีประโยชน์ เพราะว่ามันมันไม่เยอะนึกออกไหมมันไม่เยอะมันก็ไม่ยาก แล้วก็เดินดูง่ายๆไม่ไม่ได้ใช้เวลาโอ้โหแปดวันถึงจะถึงจะทั่ว
ใช่ครับเนี่ยมาทางนี้
อ๋อเอาอย่างนี้ ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะชั่วโมงหนึ่งก็
ใช่ไม่จะเป็นจะเป็นรอบกี่รอบก็ได้จะสามสิบนาทีก็ได้เลยพวกนี้เพราะว่าในโดมเราสามารถจำกัดเวลาได้ว่าตั้งแต่เจ็ดนาทีครึ่งจนถึงสี่สิบนาทีก็มีครับได้เลย
เออ ใช่ไหมคือคือได้รู้เรื่องอ่ะไม่ใช่แบบใช้เวลา
ได้ได้หลายเวลา
สามชั่วโมงไม่งงงงอันนี้อันนี้ไม่เลยอันนี้ใช้เวลาสั้นๆ
อ่า ครับ
เข้าใจง่ายๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็คุณอยากรู้ก็ไปหาความรู้เพิ่มเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเป็นเราเป็นหน่วยจุดประกาย
ใช่ประมาณนั้นใช่
ใช่ไหมใช่ไหมขนาดจุดประกายว่าเฮ้ย เราเราไม่บอกบทอยู่คุณอยากรู้มาอีกหรือว่าคุณอยากรู้ไปหาเองใช่ไหมอ่า
ครับ ครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้องโทรทัศน์ของอันนี้ของจริงแต่ของลุงใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ของของจริง
ของจริงครับเป็นกล้องแบบสะท้อนแสง
อืม
ก็สามารถลองจับได้ครับลองจับก็เป็นเหล็กสองตัวตัวนั้นก็เหมือนกันครับ
แล้วเรามีหอดูดาวไหม
หมอดู
หอดูดาวหอดูดาว
หอดูดาวหอดูดาว
ของที่เนี่ยมีไหม
ยังยังไม่มีครับ
ยังไม่มีครับหอดูดาวต้องใช้
อยากมีไหม อยากมีไหม
อย่านะอย่า
ก็อยากครับ
อ่ะบอกพี่ๆทั้งหลายพี่ๆครับเลยเอาดิ
อย่า
เอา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 
ไม่ครับคือเออเออก็
ความใฝ่ฝันของชมรมเราคือแบบ
เอออะไรครับ
มันไม่ครบไง
อ๋อคือคือก็ขอเอออืม
นี่ไม่กันนี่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 เออทำหน้าเราสงสารเนี่ยเออ
เออช่วยช่วยช่วย ก็หากมีจริงๆแล้วครับเออชุมนุมเราผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งว่าอ่าชุมนุมเรามีการอ่าโปรโมทอยากจะเออขายสินค้าครับ
เออเออ
ใช่มีสินค้าก็ถ้าผู้ที่สนใจสามารถซื้อได้เป็นเสื้อครับเดี๋ยวเอาลองเอามาออกมาดูไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวไปดูกัน
ได้ครับเดี๋ยวค่อยก็เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรื่องรายได้หรือหรือเรื่องอะไรพวกนี้ครับจริงๆมันใช้เกี่ยวกับชุมนุมหมดเลยเพราะว่าชุมนุมครับแต่ละชุมนุมในโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยต้องการงบในการจัดกิจกรรมหลายๆกิจกรรมยกยกตัวอย่างสัปดาห์วิทย์ครับหรือนิทรรศน์อะไรพวกนี้ครับคืองบที่เราได้มามันเป็นงบเป็นเงินที่เราได้มาจากรายได้ครับเป็น
อืม
งบที่เอามาใช้ในตรงนี้หมดเลยครับไม่มีการเอา
บางทีไม่พอด้วยเลยใช่ไหม
ใช่บางทีไม่พอใช่มันคือต้องจัดบริหารดีๆมากเลยครับบางทีแล้วหรือบางปีครับบางชุมนุมก็คืองบไม่มีเลยด้วยซ้ำต้องหาของมาจัดต้อง
เพราะ ใช่ใช่ ต้องขอพี่ๆขอเพื่อนๆกันนะ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นใช่ครับ
ไม่เอาเรา เราอยากมีหอดูดาวของเราเอง
ครับ
เป็นอาจจะเป็นโรงเรียนแรกในในโลกในประเทศไทยเลยนะที่มีหอมีกล้องส่อง
ก็ใช่ใช่ครับแต่หอดูดาวยากใช่ไหม
มีกล้องส่องดวงดาวอะไรเงี้ยเออ
ดูหอดูดาว
บอกเลยบอกพี่ๆเลยพี่ๆครับ <laughs> ขอพี่เขาเรียกอะไรที่เป็นกล้องส่องกล้องส่องดูดาวด้วยข้าง
พี่
ใช่ครับเป็นเป็น
บนเนี่ยเออเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
เออก็เป็นหอหอดูดาว
โพ เทเลเขาเรียกว่าชื่อกล้องอะไรนะ
เออ
เทเลไม่ใช่ดิ ที่กล้องดูดาวอ่ะ
กล้อง ส่วนส่วนใหญ่กล้องถ้าใช้ดูดาวก็น่าจะเป็นพวกสะท้อนแสง
เออเนี่ยบอก
ใช่
ผมอยากจะมีพวกกลุ่มชมรมผมอยากจะมีจังเลยอ่ะ ไม่ได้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 ยุนะไม่ได้ยุ
ก็ก็ ก็ก็หากท่านใดสนใจเอ่อแบบเออสนใจชุมนุมอยากอยากแบบเออสนับสนุนน้องๆในการทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับแล้วก็คอยมีอุปกรณ์ budget ในงบต่างๆก็อ่าแนะนำในด้านเกี่ยวกับการมาช่วยช่วยผมยก ก็ก็ฝากตัวด้วยนะครับเรื่องของครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าเสื้อขายเสื้อช่วงนี้ขายเสื้ออยู่ครับ
อ่า
ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้น ซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน